แล้วครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับนี่กับผม Mr Chimky นะครับเรื่องผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ไม่รู้ยังไงครับผมจะเรียกว่าเกมขุดเหมืองนะครับ เพราะมันเป็นการขุดเหมืองนะครับ ใช่ครับ วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีอัปเดตใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ก็คือมันได้อัปเดต rig มาใหม่นะครับ เห็นตรงนี้ไหมคำว่าบิตคอยตรงนี้เห็นไหมมันมีขึ้นมาใหม่ครับ อืมคือว่าผมสามารถขุดบิตคอยได้แล้วนะครับ แต่ปัญหาของผมคือผมไม่มีงบนะเพราะว่างบผมผมมีแค่สองแสนนะฮะแล้วซึ่งของที่มันมาใหม่คือมันแพงมากครับ มันแพงกว่า rig พวกนี้เป็นสิบสิบเท่าอะครับ ใช่ฮะ และพวกนี้ก็กินเยอะมากเลยครับ เออไม่สิ ผมจะมาอัดคลิปนี้ก็คือผมจะมาทำ rig อันใหม่นะครับ ที่คือ rig คอยนะฮะ ใช่ฮะ จะมาขุดบิตคอยกันนะฮะ แต่พวกนี้ก็ไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ คือหันไปนะหันไปนี่แบบสามสิบห้าหันไปไม่ได้ฮะต้องหันไปฝั่งนี้อ่ะหันไปวิ่งห้าสิบฮะกำลังดีฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูของเลยดีกว่านะ นี่ฮะ นี่คือ rig ใหม่นะฮะ rig คือชั้นวางไงแหละ เออ แล้วนี่ก็คือของที่มันมาใหม่นะฮะ นี่ คือกำลังขุดโหดมาก แต่ละอันราคาก็ไม่ใช่ธรรมดาฮะแต่ที่ผมดูตอนนี้นะ เออ อันนี้น่าจะแรงสุดนะ เอ้ย อันนี้แรงสุดนะ ใช่ อันนี้แรงสุดนะ ตัวละสามพันห้าร้อยดอลลาร์ตัวละสามพันห้าร้อยดอลลาร์ใช่ไหม เรามีอยู่สองแสนเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องคิดเลขกัน เพราะว่าผมก็ไม่เก่งเลขขนาดนั้นที่จะคำนวณคำนวณได้ ถ้าเราทำสามพันห้าคูณ เอ้ย หารใช่ไหม ไม่ถึงต้องเอาสองแสนตั้งสองแสนเรามีสองแสนใช่ไหม เออสามแสนสามแสนหารสามพันห้าร้อยนะฮะ เราจะสามารถซื้อได้แปดสิบห้าตัวฮะ ซึ่งมันเกินความจำเป็นนะ เดี๋ยวผมต้องขอลองซื้อหลีกนี้ไปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ผมว่าอนาคตต้องมีแบบอัปเดตขยายขยายนะฮะ เพราะว่ามันเล็กมากนะตรงนี้ฮะ <laughs> เดี๋ยวผมขอจัดหลีกใหม่กันนะ ผมขอขอผมเดี๋ยวผมขอจัดหลีกใหม่กันนะ เพราะว่ามันรกฮะ โอเคครับ ตอนนี้หลีกก็เราก็ได้มาแบบแบบใหม่แล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้คือหลีกมันใหญ่มากฮะ ใช่ฮะ เหมือนเราต้องวางไว้มุมนี้ด้วยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นแค่มุมนี้ที่วางได้นะฮะ ผมอยากรู้ว่าวางได้กี่ตัว ผมขอไปซื้อเลยผมขอสักตัวหนึ่งนะ คือแบบก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ แน่ เฮ้ย วางได้เรื่อยๆเหรอ วางได้เรื่อยๆฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แถวหนึ่งมีหกอันนะฮะผมกะมั่วๆเลยหกอันนะ ผมจะซื้อมาสัก หกถึงหก สิบแปดสิบเจ็ดตัวนะฮะจะลองมาซื้อดูนะฮะดูซิว่ามันจะทำให้เราขาดทุนหรือเปล่านะ สองสามสี่ห้าหก เจ็ด ขายละ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองลงทุนอะไรเราต้องลงทุนให้สุดนะ สิบสามสิบสี่ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดทำขี้ๆแล้วจะจะแบบไม่ดีนะแล้วเราทำแบบทำให้สุดนะเพราะว่าเราจะได้แบบ เออก็ทำให้สุดอะอ่ะ โอ้หลิกมันก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะเนี่ย จริงๆจะวางกับพื้นก็ได้นะแต่ว่าผมอยากวางกับหลิกอะเออทำไมอะ เหมือนว่ามันวางได้สี่ตัวต่อแถวหนึ่งนะฮะหรือว่าได้มากกว่านั้นนะ ผมขอลองดูกันแล้วกันอนาคตอาจจะอัดเอยอาจจะอัพเพิ่มก็ได้นะแบบ ไม่อัดคลิปอะอืม อัปเดตใหม่นี้มันก็มาเมื่อกี้เลยนะฮะผมก็เลยอัดเลยนะฮะ อืมแบบ อัปเดตใหม่ด้วยความเร็วสูงนะเกมนี้ก็อัปเดตเรื่อยๆนะ ใช่ฮะ ชึบชึบชึบ ชึบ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 โป๊ะ ชึบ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 โป๊ะฮะ เอาข้างล่างฮะ โป๊ะฮะ อุ้ย วางได้ไหมเนี่ย โป๊ะ โป๊ะ อันนี้น่าจะมีแบบเหมือนมันน่าจะมีความคล้ายคลึงกับโลกจริงอยู่นะผมก็ไม่รู้ว่ามันคือหลิกอะไรฮะ แต่น่าจะเป็นหลิกขุดบิตคอยทั่วๆไปเลยแหละครับ อืม โอเค เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะ ลองเปิดเครื่องดู โอ้มันก็ไม่มีเสียงเลยนะ ลองเปิดไปเรื่อยนะเปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อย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  โอเคฮะทำกันทุกตัวแล้วฮะ เดี๋ยวมาดูกำลังขุดนะ ตอนนี้บิตคอยก็มีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นดอลลาร์นะฮะ ห้าหมื่นดอลลาร์โอเคฮะ โอ้ กินไฟเยอะด้วยนะเนี่ย ลองเปิดนะ โอ้เป็นแบบการขุดเหมืองอะ เป็นการขุดเหมืองแบบจริงๆอะขุดเหมืองก็ขุดเหมืองเลยอะ โอเคเดี๋ยวรันก่อนนะรันทั้งหมดก่อนนะ โอเคฮะ ตอนนี้มันก็รันหมดแล้วนะครับ รันทุกตัวแล้วนะครับ ตอนนี้บิตคอยก็กำลังขุดอยู่นะฮะ โอ้โห แค่หกตัวกำลังขุดมันเกือบเท่าที่ผมซื้อมาทั้งหมดนี่เลยนะฮะ อืม ใช่ อืม มันยังขุดไม่เท่านี้เลยว่ะ อันนี้มันขุดตัวละร้อยหนึ่งนะฮะ ตัวละร้อยอะ แล้วค่าซึ่งวัตต์ไฟมันกินมหาศาลมากฮะ นี่ฮะ สามพันห้าร้อยวัตต์นะ พระเจ้า อ๋อไม่ถึงนี่ว่ามันขุดพันเดียวเองนี่ว่า เออ ผมดูผิดอะ ขุดพันเดียวเนาะ เออ มันไม่เกือบเท่าหรอก ขุดพันเดียว เอ้ย ค่าไฟหน่วงเอาเรื่องนะฮะเนี่ย เหรียญบิตคอยมัน เออ แล้วผมจะขายยังไงวะ เออ เออ แล้วผมจะขายไงอะ ฮะ อ่ะ เออ ผมจะขายไงวะ เออ น่าคิด ยังไงใช้ระบบเทรด เทรดเอาเหรอ เนี่ย ขายตรงเทรดเอาเนี่ย อ่ะ เทรดใช่ไหม ราคาขึ้นก็ขายฮะ ง่ายเลยฮะ หลักการเกมนี้ฮะ โอ้ ผมว่าผมไปซื้อมาใส่เพิ่มดีกว่า พอดีตังเหลือครับ เหลือตั้งสองแสนนะ อืม ตังเหลือ ตังเหลือ โอเค โอเค ไหนดูซิ ต้อง activate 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 mining ปรับเป็น mining ให้หมด mining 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 อ่า ตอนนี้กำลังขึ้นมาสองพันแล้วนะฮะ โอ้ตอนนี้ก็ได้แบบ เยอะแล้วนะ เยอะละ เยอะละ ถ้ามันไม่แต่มันจะขายยังไงอ่ะ เออ มันจะขายยังไง มันต้อง trade เอาใช่ไหมเดี๋ยวผมขอลอง trade เล่นๆก่อนนะ trade เล่นก็ รอราคามันขึ้นนะรอราคามันขึ้นนะแล้วก็ค่อยขายอ่ะ โอ้ ไม่แต่ว่ายังไม่ไม่ยังไม่ขายดีกว่า เก็บไว้ก่อน โอเคนะตอนนี้มันก็ครบเออมันก็มันก็มีหมดแล้วอะทำมันทำอะไรต่อได้อะนะมันมีอะไรมาขายไปเพิ่มเหรอ มันมีอะไรมาเพิ่มมันก็เดิมๆหมดเลยอะ มันก็ไปแค่แอปอัปเดตแค่เหล็กมา ผมเดี๋ยวผมพาไปดูอัปเดตดีกว่านะ ผมพาไปดูอัปเดตดีกว่า นี่นะฮะ อัปเดตของมันนะอัปเดตใหม่อะนี่อะ นี่ มันบอกว่าอะไร add rig ขึ้นมา item ใหม่ shop rig ฮะ บิลค่าไฟ เดี๋ยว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  add อิสิกบิลค่าไฟ trading แก้ bug small fix อะไรต่างๆ อะไรก็อัปเดต warehouse inventory coming soon ไอ coming soon custom item gaming chair table monitor มาทำไมวะ new coin อุ้ย อันนี้คือในอนาคตนะครับ อัปเดตอะ in future นี่คือ new update soon แล้วครับคลิปนี้ก็ขอไว้ที่ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน in future ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่มารับชมครับ ขอบคุณครับ